ว้าย แมงหัวเขียว ดูร้อนๆหนาวๆยังไงก็ไม่รู้นะคะ <laughs> กราบสวัสดีค่ะ แม่แม่ชมรมนะคะ ผู้ใหญ่บ้าน โหแม่แม่จ๋าห่างหายแบบไปแบบวันสองวันแล้วเนี่ย <laughs> เดี๋ยวมาเมาส์มอยหอยสังต่อ โอ้โห วันนี้ แตกแตนมากแม่นะคะ ได้ข่าวว่าแบบแมงหัวเขียวนะจ๊ะ <laughs> ข่าววงในแม่ ข่าววงในมา ข่าววงในมาว่าแบบแมงหัวเขียวอะคือแบบแม่เขาก็แบบ คือแบบผัวเขาอะแบบขอเลิกไง ขอเลิกแบบ รอบที่ร้านแล้วอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าผัวเขาแบบทนไม่ไหวแล้ว ทนไม่ไหวกับอีพวกนี้แล้ว อีครอบครัวนี้แล้วนะ ทนไม่ไหวนะคะ แบบว่าก็ที่อยู่ๆกันทุกวันนี้ก็แบบเพื่อผลประโยชน์ทั้งนั้น ก็เหมือนลุงข้างบ้านน่ะลุงข้างบ้านทุกวันนี้ก็อยู่ด้วยกันแบบเพื่อผลประโยชน์นะคะทำคอนเทนต์ก็สมัยนี้เงินมันหายากเนาะทำงานวันละ300ก็ต้องไปใช้แรงงานตั้งเป็น10กว่าชั่วโมง อันนี้นั่งนั่งนอนนอนแบบถ่ายคลิปขับรถโน่นนี่นั่นได้เดือนละตั้งหลายหมื่นใช่ไหมเออ มันก็มีความแบบผลประโยชน์ไงแม่ เข้าใจป่ะผลประโยชน์ทับซ้อนอะไรอย่างเงี้ย มันจะเลิกไปแล้วแบบไปเลยมันก็ไม่ได้ไงมอใช่ป่ะความแบบคนเรามันก็ต้องมีความว่าผลประโยชน์อยู่ด้วยอะไรอย่างเงี้ยเขาแบบเขายังเลิกกันแบบขาดเลยไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยผลประโยชน์ยังมีความแบบยื้อยุดฉุดกระชากยังมีอยู่อะไรอย่างเงี้ยแม่ เราก็เลยแบบ ก็เลยประมาณว่าแบบ ก็เลยแบบสร้างภาพอยู่กำลังสร้างภาพอยู่แม่จ๋า <laughs> แบบครอบครัวสุขสันต์โน่นนี่นั่นนะคะแต่ใดๆนั้นนะคะ แม่ๆถ้าเราสังเกตดีๆนะคะเขาเรียกว่าอะไรในเรื่องของพฤติกรรมแล้วก็การแสดงออกแววตานะคะ ก็บอกได้เลยว่าแบบแววตาของผู้ชายเนี่ยก็คือมันว่างเปล่านะคะ มันไม่เหลืออะไรแล้วนะคะ นอกจากคำว่าเงิน <laughs> ถูกต้องไหมล่ะ มันไม่เหลืออะไรแล้วไง เออ ก็ด้วยความที่ว่า พอเปิดมาเนาะ โอ้โห <laughs> ทุกคนก็ตามเลย <laughs> เออ คือจริงๆแล้วเนี่ย ก็คือ สามีนะคะ ก็คือแบบว่า ไม่ได้อยู่กับเมียเนาะไม่ได้อยู่กับเมียผัวกับเมียไม่ได้อยู่ด้วยกันก็ห่างไกลกันแล้วก็ ผัวเนี่ยก็คือติดเหล้าติดเหล้าหนักมากแล้วทีเนี้ยน่ะ ก็ ผัวก็นะแอบไปแบบมีเล็กมีน้อยอะไรอย่างเงี้ยแม่ เออแอบไปมีเล็กมีน้อยแล้วก็แบบ ก็มีมานานแล้วแหละแม่ก็มีมานานแล้ว แล้วทีเนี้ยน่ะ ถามว่าเมียรู้ไหมเมียรู้แต่เหมือนเมียก็ไม่ได้รู้สึกว่าตอนแรกแบบเขาจะจริงจังโน่นนี่นั่นไงแต่พอ นานๆไปก็คือแบบ เนาะเขาจริงจังแล้วเขาก็แบบ ก็ ไปทาง เมียน้อยแล้วแล้วก็ เอาจริงเนี่ยคือแฟนหรือผัวนางอะ คือบอกก็คือน่าจะบอกเลิกนางหลายครั้งแล้วนะ บอกเลิกนางหลายครั้งแล้วแล้วก็ แต่นางก็เหมือนยังไม่เลิกอะยังยื้อยุดฉุดกระชากอะไรอย่างเงี้ย ก็จน เขาเรียกว่าอะไร จนมานั่งตกลงกันไงว่าแบบ มาอยู่เพื่อผลประโยชน์แล้วก็ไม่เกินสิ้นปีนี้เขาก็จะ เลิกกัน นะแม่ๆนะจับตาดูสิ้นปีนี้เขาจะเลิกกันนะคะ เออ อันนี้แบบ ไม่โม้เลยนะแม่ ไม่โม้เลยนะ ความจริงล้วนๆ เนาะคนเรามันจะบ้าอะไร ผัวเพิ่งกลับไปบ้าน2 วันที่แล้วแล้วเมียวิ่งตามไป แล้วบอกไปซื้อ แมง แหมตลาดสี่มุมเมืองก็มีหญิงก็ไปหาซื้อสิ จะวิ่ง ขึ้นเครื่อง กลับไปซื้อแมงเนี่ยนะ โห ขับรถไปตลาดสี่มุมเมืองก็ถูกกว่าไหมล่ะ ใช่ไหม แหม ถ้าจะมาแบบ เขาเรียกว่าอะไรถ้าจะมาแบบโกหกชาวบ้านแบบแค่นี้น่ะโอ้ยอย่าหาทำเลย นะ เพราะใครๆเขาก็ดูออกค่ะ ว่าที่กลับไปเนี่ยมันเรื่องด่วนนะเรื่องด่วนถ้าไม่ด่วนน่ะ มึงไม่กลับหรอกจ้ะเนาะโอ้ มันน่าคิด <laughs> นะเพราะฉะนั้น รอดูตอนต่อไปค่ะ ว่า จะเป็นอย่างไร <laughs> แมงหัวเขียว <laughs> บ๊ายบายค่ะ